สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวฐิติวรรณ อินทาค่ะ จากภาควิชารังสีประยุกต์และไอโซโทปคณะวิทยาศาสตร์ จากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ วันนี้นะคะจะมานำเสนอนวัตกรรมชื่อว่าวัสดุดูดซับโลหะหนักจากโฟมยางธรรมชาติ และผงไคโตซานนะคะที่ผ่านการฉายรังสีแกมมา ซึ่งอันนี้จะอยู่ในกลุ่มที่ 4 นะคะ ด้านพลังงาน สิ่งแวดล้อม และ BCG Economy นะคะ โมเดลระดับปริญญาตรีค่ะ โดยผลงานชิ้นนี้นะคะก็จะแตกต่างจากผลงานที่มีมาก่อนแล้วนะคะ อย่างเช่น อย่างโฟมยางสังเคราะห์นะคะเพื่อดูดซับโลหะหนักเนี่ยจะไม่สามารถย่อยสลายได้ตามธรรมชาติ จะผลิตจากผลิตภัณฑ์ปิโตรเคมีค่ะ แล้วก็อาจก่อให้เกิด สารเคมีตกค้างนะคะของสารเคมีในสิ่งแวดล้อมนะคะ และมีประสิทธิภาพในการดูดซับโลหะหนักเนี่ยไม่สูงมากนักค่ะ ซึ่งผลงานที่เอามาส่งเข้าประกวดนะคะ โดยจะใช้ชื่อว่าโฟมยางธรรมชาติที่มีการผสมผงไคโตซานที่ผ่านการฉายรังสีแกมมานะคะ จะสามารถย่อยสลายได้เองตามธรรมชาติ ใช้ทรัพยากรที่สามารถผลิตทดแทนใหม่ได้นะคะ ลดการใช้สารเคมีในกระบวนการผลิตนะคะ แล้วก็มีประสิทธิภาพในการดูดซับโลหะหนักเนี่ยสูง และสามารถนำกลับมาใช้ซ้ำได้อีกด้วยค่ะ ซึ่งนวัตกรรมชิ้นนี้นะคะสามารถดูดซับโลหะหนักเนี่ยได้สูงถึง 91.2% เมื่อเทียบกับโฟมยางธรรมชาติธรรมดานะคะที่อยู่ที่ 51% ผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้นะคะสามารถผลิตขึ้นมาทดแทนใหม่ได้เรื่อยๆนะคะ จะเป็นการลดขยะตกค้างในสิ่งแวดล้อมนะคะ เนื่องจากสามารถย่อยสลายได้เองตามธรรมชาติ และนอกจากนี้นะคะ เราจะใช้ระบบการวัลคาไนซ์น้ำยางเนี่ยด้วยกำมะถันนะคะ ก็จะเป็นเทคนิคนะคะที่ใช้กันทั่วไปในภาคอุตสาหกรรมยางของประเทศไทยทำให้สามารถต่อยอดสู่ภาคอุตสาหกรรมได้ง่ายค่ะ และก็สามารถนำมาต่อยอดสู่ภาคอุตสาหกรรมการผลิตโฟมยางของประเทศไทยได้อีกด้วยนะคะ นอกจากนี้นะคะก็จะเป็นการช่วยส่งเสริมการพัฒนาและแปรรูปยางพาราให้มีมูลค่าเพิ่มขึ้นค่ะ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ